รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนโดยสวนนงนุชการ์เด้นแอนด์รีสอร์ทพัทยา ร้านชั้นขนมหวาน
สวัสดีคร
สวัสดีครัับ
บ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของการอัปเดตเกี่ยวกับเรื่องราวของภาพยนตร์ครับ
ถูกต้องครับ
M-Cut สาระและความบันเทิงเพื่อคนคอหนังครับเจอหน้าเราสองคนแน่นอนอยู่แล้วครับ รอบพิเศษเอ่ยนะครับของที่ระลึกที่จะแจกกันนะครับ แล้วก็เรื่องราวของหนังครับเบื้องหน้าเบื้องหลังเข้มข้นเลย
แต่วันนี้ไม่ได้มีเราสองคน
ครับ
คนนี้
อ้าว
อ้าว คนนี้นี่ครับคุณผู้ชม เออครับ นี่คือสกิปเปอร์ครับ
<laughs> ครับผม
เพนกวินจากหนังเรื่องเพนกวินสมาดากัสการ์
ตัวแสบ
นั่นแหละครับ หัวโจกเลยหัวหน้าหน่วย เขามาลัดฟ้าจากอเมริกามาเยี่ยมเราและแฟนๆรายการในวันนี้
<laughs> ครับ ครับ
แล้วก็มีของดีมาฝากกันด้วยครับ
เห็นบอกว่ามีตัวอย่างเวอร์ชันใหม่ล่าสุด
ใช่แล้ว
เดี๋ยวรอติดตาม
ถูกต้อง
ขวัญใจของไม่ใช่แค่เด็กนะ เอาเข้าจริงๆแล้วนะครับ ต้องบอกว่าเป็นขวัญใจของคนทั่วทั้งโลก แต่ว่าก่อนที่เราจะเข้าหนังใหม่กัน แล้วก็รวมถึงจะมา recommend ด้วยจาก Tune Insurance ว่าจะแนะนำเรื่องอะไรขออนุญาตไปอัปเดตกันหน่อยครับ
ใช่ครับ
ว่ารอบสัปดาห์ที่ผ่านมาที่ฝั่งสหรัฐอเมริกาครับ มีหนังเรื่องอะไรเข้ามาอยู่ในอันดับบ้าง
ใช่ครับ
เรื่องอะไรใหม่ๆบ้างนะครับ แต่ละเรื่องทำรายได้อย่างไรกับ Box Office สนับสนุนโดย Major Cineplex ครับ
ช่วง Box Office สนับสนุนโดยโรงภาพยนตร์ฮอลลีวูด 4 มิติ 4DX เริ่มต้นที่อันดับที่ 5 นะครับ กับภาพยนตร์เรื่อง Paddington หมีจอมซน จอมกวนที่ไปก่อเรื่องราวให้กับครอบครัวมากมาย ทำเงินสุดสัปดาห์นี้ที่ 5,370,000 เหรียญนะครับ อันดับ 4 นะครับ เป็น Seven Son นะครับ ภาพยนตร์เข้าใหม่ในสุดสัปดาห์นี้ซึ่งฉายช้ากว่านอกอเมริกา 1 เดือนเต็มนะครับ เปิดตัวได้รายได้ 7 ล้านกับ 1 แสนเหรียญผลงานล่าสุดของพระเอกเบนบาร์นส์ อันดับ 3 นะครับ ก็เป็นภาพยนตร์เข้าใหม่เช่นกันการกลับมาของ 2 พี่น้องวอชอฟสกี้แห่ง The Matrix Trilogy กับผลงานล่าสุดของ Channing Tatum กับ Jupiter Ascending กับการเปิดตัวด้วยรายได้ 19 ล้านเหรียญครับ อันดับ 2 นะครับ กับภาพยนตร์ที่เสียแชมป์จากอันดับที่ 1 ลงมาอยู่ที่อันดับที่ 2 กับ American Sniper ผลงานล่าสุดของ Bradley Cooper สุดสัปดาห์นี้ทำเงินไป 24 ล้าน1แสนกับ70,000 เหรียญ ภาพยนตร์อันดับหนึ่งนะครับ เป็นภาพยนตร์แอนิเมชันล่าสุดจากค่าย Paramount Studios นะครับ กับการกลับมาของ SpongeBob Movie Sponge Out of the Water ภาพยนตร์ที่สร้างจากตัวละครอันโปรดปรานของเด็กๆชาวอเมริกัน เปิดตัวด้วยรายได้แรงสุด 56 ล้านเหรียญ
The SpongeBob Movie. Sponge Out
และมาถึงช่วงนี้นะครับกับ First Cut ครับสนับสนุนโดย Tune Insurance ครับ
โดยเฉพาะวันนี้นะครับ หนังดีที่น่าดูประจำสัปดาห์นี้นะครับ
ครับ
ที่ทาง Tune Insurance มาแนะนำเป็นหนังที่ถูกเสนอชื่อเข้าชิงรางวัลออสการ์สูงสุดถึง 9 รางวัลเอิร์ธ
โอ้
ภาพยนตร์เรื่องนี้คือ Birdman
ครับ
คว้ามาแล้ว 2 รางวัลลูกโลกทองคำ รางวัลหนึ่งมาจากไมเคิลคีตัน
ครับ
แล้วก็อีกรางวัลหนึ่งก็เป็นรางวัลสำคัญเช่นกัน
อือหือ
เป็นเรื่องราวของผู้ชายคนหนึ่งซึ่งเขาเคยรับบทเป็นซูเปอร์ฮีโร่ที่มีชื่อว่า Birdman
Birdman
ชีวิตของเขาหลังจากโด่งดัง มันก็เป็นไปตามวัฏฏะแห่งชีวิตการแสดงมันมีขึ้นก็ต้องมีลง
ครับ ครับผม
พอถึงจุดที่เขาลงเนี่ยเขาก็ไม่มีอาชีพอะไรหลงเหลืออยู่ เขาก็ปรับสภาพชีวิตเขาไม่ได้
ครับ
มาอยู่วันหนึ่งเขาตัดสินใจว่าเขาต้องหวนคืนเวทีอีกครั้งหนึ่ง โดยการไปคิดแนวทางในการทำละครบรอดเวย์
ครับ
แต่เจออุปสรรคสองอย่าง การยอมรับของสังคมการยอมรับของแฟนๆ
ครับ
แล้วก็การต่อสู้กับปัญหาในครอบครัว
ครับ
เป็นภาพยนตร์ที่ถือว่ามีความเข้มข้นในเนื้อหาและเสียดสีสังคม
แต่ว่าจริงๆแล้วก็ยังมีอีกหนึ่งเรื่องอันนี้ก็น่าดูไม่แพ้กันแต่ว่าอาจจะต่างแนวนิดหน่อยอันนั้นเป็นหนังแบบเน้นรางวัลเพราะเรื่องราวของแบบชีวิตเข้มข้นเรื่องราวของการต่อสู้อีกหนึ่งเรื่องนี้ก็ไม่ได้เข้มข้นกับชีวิตมากแต่ว่าเป็นดูเพื่อแบบรอยยิ้มแต่จริงๆมันก็มีแง่คิดนะหนังที่สกิปเปอร์เอามาฝากของเรานะครับผม
ครับผม ใช่ครับ ถูกต้องครับ นี่ไงครับ
Penguin of
มาดากัสกา
Madagascar นั่นเองนี่จริงๆใช้คำนี้ครับว่าหลังจากที่โด่งดังในทีมของฝูงสัตว์ทั้งหมดมาดากัสการ์ตอนนี้ปุ๊บแยกวง
ถูกต้อง ดังและแยกวง ลืมตัวนะเนี่ย ลืมตัวเปล่า
อันนี้เขาเอาใจแฟนคลับเขาครับเพราะแฟนคลับเขาก็อยากดูแบบเต็มๆเพราะว่าบางทีแบบเพนกวินแก๊งนี้สกิปเปอร์กับผองเพื่อนก็จะโผล่มานิดหน่อยอะไรอย่างนี้คราวนี้จะได้ดูแบบเต็มๆงั้นไปดูดีกว่า
อ๋อ อ๋อโอเคฮะ ใช่ครับ ถูกต้องครับ เพราะฉะนั้นเรามีตัวอย่าง 2 เรื่องนะครับ โดยเฉพาะ Birdman เป็นหนังดีที่น่าดูประจำสัปดาห์นี้ขอขอบคุณ Tune Insurance ครับ ช่วง First Cut สนับสนุนโดย Tune Insurance โรงภาพยนตร์กรุงศรี IMAX
We had it all. You were a movie star, remember?
Who is this guy? He used to be Birdman.
I like that poster.
You wrote this adaptation?
I did, yeah.
And you're directing and starring in your adaptation.
I am.
That's ambitious.
Yeah.
Are you afraid people will say you're doing this play to battle the impression that you're a washed-up comic strip character?
Absolutely not. That's why 20 years ago I said no to Birdman 4.
Birdman 4!
You do Birdman. Now you're about to destroy what's left of your career. We should have done that reality show they offered us.
I'm gonna crab up on your ass, fucking choke you out.
You know I'm right.
You're so annoying! Hey, what's up? Why don't you try to rest a little bit?
Face it, Dad. You're doing this because you're scared to death, like the rest of us, that you don't matter. And you know what? You're right. You don't.
Baby, can you understand me now? Sometimes I get a little mad. Don't you know no one alive can always be an angel? When things go wrong, I seem to go bad.
Listen to me.
I'm just a
You were the original, man. Let's make a comeback. That's what I'm talking about. You're Birdman. You are a god.
Hey, is this for real or are you shooting a film?
A film!
You people are full of shit.
Music.
This is about being respected and validated. Remember, that's what you told me. That's how you got me into this shit.
Let's go back one more time and show them what we're capable of.
รายการ M-Cut ร่วมกับ 20th Century Fox โรงภาพยนตร์ Esplanade Cineplex และ Tune Insurance ครับจัดฉายภาพยนตร์รอบพิเศษเรื่อง Birdman ในวันพุธที่ 18 กุมภาพันธ์รอบ 2 ทุ่มณโรงภาพยนตร์ Esplanade รัชดาภิเษกครับ
เพียงตอบมาว่าภาพยนตร์เรื่อง Birdman เข้าชิงรางวัลออสการ์ครั้งที่ 87 กี่สาขานะครับ 19 สาขา 28 สาขา 37 สาขา 46 สาขา ไปร่วมสนุกได้นะครับ ทาง www.nalun.com นะครับ ขอขอบคุณโรงภาพยนตร์ Esplanade Cineplex สาขารัชดาภิเษกครับ
Attention, this is your captain speaking.
You know the penguins of Madagascar, but what you don't know is they've been leading a double life as secret agents. Their untold story began as four brothers.
Are you my family?
You don't have a family, and we're all going to die.
What?
What's the matter with you, Kowalski?
Who grew up to become masters of disguise, espionage, and aerial assault.
Follow me, boys! We're going in hot. No one likes to show off, Private.
Now, when it comes to stopping a madman,
I have the power to destroy you.
They'll have some competition.
What the heck is going on?
Remain calm, penguins. You are now under the protection of the North Wind.
We don't even know who the heck you are.
The North Wind is an elite undercover interspecies. The North Wind is an elite undercover task force dedicated to helping animals who can't help themselves.
When the world needs saving.
After them!
All right, boys, it's just like Cuba.
Venice, Rio de Janeiro, Dusseldorf. We've arrived in the center of Dublin, Ireland.
We gotta blend in. Riverdance.
Heroes.
We don't need these guys.
Become legends.
Penguins are our flesh and feathers. If anyone's gonna save us, it's us.
From the creators of Madagascar.
He hacked into our system.
Debbie. Dave. Dave.
Where's the sound?
Dave, your microphone, it's not on.
Click on the button with the picture of the microphone.
Every time a villain calls in, this happens.
Hello? Hello? Well, now we can hear you, but
So annoying.
we cannot see you.
Every time.
That's like talking to my parents.
DreamWorks Penguins of Madagascar.
M-Cut.